แต่ก่อนอื่นมาคุยเรื่องการเมืองก่อน ก่อนอื่นผมอยากให้ฉายภาพให้ท่านเห็นว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากนะฮะในแง่ของข่าวสารทางการเมืองนะครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจน้องไบร์ทเกิดทันซีรีส์เรื่อง ยี่สิบสี่ ไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันอีกแล้วเหรอ พูดอะไรที่ไม่เคยทันสักอย่าง ยี่สิบสี่ เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมาก ผมดูตอนเด็กๆอะฮะ คือมันเป็นซีรีส์ที่หนึ่ง หนึ่งซีซั่นมันจะมี ยี่สิบสี่ ตอน ยี่สิบสี่ ตอนในตอน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วมันมันจะทำแบบ real time เลยครับ
ครับ
เหตุการณ์ที่การเมืองไทยในช่วงหนึ่ง หนึ่งวันที่ผ่านมาผมว่าเหมือนซีรีส์ ยี่สิบสี่ เลยคือแบบว่าทุกชั่วโมงจะมีอีเวนต์อะไรอัปเดตมาตลอดเวลา แล้วก็ทำให้แบบทุกอย่างมันผันแปรไปมาฮะ อย่างแรกนี่เริ่มจากเมื่อตอนเย็นวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ เย็นวัน เย็นวัน อังคาร คุณประยุทธ์เขาก็ประกาศวางมือนะฮะผ่านเว็บไซต์เอ่อผ่านเว็บเพจของพรรครวมไทยรักษาชาตินะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวว่าสวสมชายมีการเอ่อมีการแจกกล้วยให้กับสวแจกกล้วยคือเป็น เป็น เป็นเขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียก idiom เขาเรียกเป็นคำ nickname ว่าเวลาแบบมีการให้ผลตอบแทนเพื่อให้สวสสโหวตไปในทางที่ที่คนที่คนมาให้สิ่งตอบแทนนั้นต้องการนะฮะแล้วก็มีไลน์หลุดผ่านสื่อด้วยว่ามีในแชทไลน์ว่าเอ่อมีคนกดดันว่าให้รับ
ครับ
กล้วยนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นแล้วเพื่อให้โหวตไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเช้าเมื่อวานนะฮะเอ่อตอนสายๆหน่อยกกต.ก็มีมติส่งกรณีคุณพิธาถือหุ้น ไอ ที วี ให้ศาลรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่เมื่อวานเลยแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมัน trigger ตามมานะฮะรวมรวมถึงตลาดหุ้นเริ่มปรับตัวลดลงในตอนบ่ายด้วยนะฮะหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าผบ.เหล่าทัพที่เป็นสวเนี่ยขอหยุดวันโหวตนายกวันนี้แล้วบอกว่าติดภารกิจนะฮะว่าแต่ละคนก็มีต้องทำนู่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เริ่มเพิ่มเพิ่ม ยิ่งเพิ่มความความผันผวนให้กับตลาดแล้วก็เพิ่ม ความคาดการณ์ของตลาดที่ว่าการโหวตนายกวันนี้น่าจะไม่ไม่ราบรื่นนะฮะแต่สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก้าวไกลเขาออกมาตอบโต้กับกกต.นะฮะว่าลัดขั้นตอนว่าเคสคุณพิธาเนี่ยคุณพิจารณาแค่สามสิบกว่าวันแล้วก็คุณก็ไม่เปิดโอกาสให้คุณพิธามาชี้แจงเลยอะไรเงี้ยแต่ตัดสินใจแล้วก็ส่งมติให้กับศาลรัฐธรรมนูญเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวว่าเขาก็จะฟ้องกกต.ต่อไปนะครับแล้วก็ตอนตอนเช้าเนี่ยที่กกต.บอกว่ามีมติส่งคุณพิธาเนี่ย วันเมื่อวานเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเขามีประชุมพอดีตอนบ่ายโมงคนก็เลยเก็งกันว่าอ้าวเรื่อง ไอ ที วี เนี่ยก็คือชงมาเพื่อให้บ่ายโมงศาลรัฐธรรมนูญได้โหวตตัดสินเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายศาลเขาก็บอกว่าเขาแค่รับเอกสารนะเมื่อวานเขาพิจารณาไม่ทัน ก็ให้เรื่องนี้ก็เลยยังไม่ได้ผ่านการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญแต่เมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีรับคำร้องเรื่องม
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองลบล้างการปกครองนะฮะแล้วก็บอกว่าให้ จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็โดนเหมือนสองเด้งคือ ไอ ที วี ก็ยังไม่รู้ว่าจะพิจารณาหรือเปล่าแต่ก็คงจะพิจารณาแหละแล้วก็โดนเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานก็กลุ่มต่างๆก็หลังจากนั้นตอนเที่ยงก็เลยมีการประกาศเลยว่าจะมีการชุมนุมในหลายพื้นที่ในตอนเย็นนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นบชนเอ่อตำรวจเอ่อภาค กรุงเทพครับประกาศพื้นที่ห้ามชุมนุมรวมถึงมีเอกสารหลุดมาในไลน์ด้วยเมื่อวานผมก็ได้อ่านกันว่ามีแผนการต้อนรับคุณทักษิณกลับบ้านไม่ใช่ต้อนรับมีการรับคุณทักษิณกลับบ้านนะว่าคุณทักษิณถ้ากลับมาปุ๊บจะต้องไปรับตรงไหนแล้วนำไปส่งที่ไหนแล้วก็อะไรยังไงเนี่ยฮะมีตามแผนประกอบมาแต่หลังจากนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคุณทักษิณประกาศเลื่อนการการกลับไทยออกไปก่อนนะฮะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะกลับเมื่อไหร่แต่บอกว่าเลื่อนไปไม่น่าจะเลื่อนนานนะฮะแล้วก็พอสิ้นวันเซ็ตจากที่บวกสิบจุดตอนเช้าก็ปรับลดลงมา ห้าจุดแปด จุดนะฮะแล้วก็หลังจากเซ็ตปิดไปแล้วก็มีการชุมนุมในหลายพื้นที่เลยนะฮะเช่นเอ่อ
ครับพี่ฟุกก็มีที่สุรินทร์นะครับ นครราชสีมานะครับ พระนครศรีอยุธยานะครับ ในกรุงเทพก็จะเป็นแถวๆสยามนะครับผม
อ่าฮะ
เอ่อ อุบลนะครับ ขอนแก่น มหาสารคาม ก็ ก็ไฮไลท์เป็นสีแดงๆให้แล้วครับ แทบหลายๆ หลายจังหวัดเลยอยู่เหมือนกันนะครับ
นะฮะ ใช่แล้วก็เมื่อวานผมลองดูตามข่าวในพวกเอ่อโซเชียลเน็ตเวิร์กใน Twitter อะไรเงี้ยฮะก็เห็นคนไปชุมนุมก็ก็พอสมควรนะฮะแต่ก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะฮะในเมื่อวานคนคงรอดูประชุมวันนี้ด้วยครับว่าโหวตว่าโหวตเอ่อนายกวันนี้นะภาพมันจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับ วัน วันนี้ดูน่าจะเสี่ยงกว่าใช่ไหม
น่าน่าจะเสี่ยงกว่าใช่ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าโหวตแล้วแบบเหมือนเหมือนตอนนี้ทุกคนคิดว่าแชร์ที่คุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายกก็คงสูงแหละแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ชัวร์บางคนก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเอ๊ะหรืออาจจะมีสวเปลี่ยนใจหรือเปล่าเพราะเห็นช่วงที่มามาพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าเขาก็หาเสียงสนับสนุนจากสวได้นะครับ
ครับพี่ฟุก
แต่แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องอันนี้ต่อเนี่ยผมขอแชร์ให้ฟังนิดหนึ่งก่อนว่าไอ้เคสสถานะคุณพิธาตอนนี้คืออะไรเพราะเหมือนบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วกกตฟ้องอะไรเงี้ยคุณพิธาต้องจะต้องจะได้โหวตเป็นนายกต่อหรือเปล่านะครับผมแยกเป็นอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้ คุณพิธาเนี่ยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีสองกรณีหลักๆที่จะต้องจัดการฮะอันแรกคือเรื่องถือหุ้น ไอ ที วี ถือหุ้น ไอ ที วี เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยคือกกตส่งเรื่องส่งเรื่องนะฮะให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสมาชิกภาพและขอให้หยุดปฏิบัติการหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยฮะแต่เมื่อวานเนี่ยศาลแค่บอกว่ารับเอกสารไว้เฉยๆยังไม่ได้บอกว่ารับไว้วินิจฉัยหรือเปล่าแล้วก็แน่นอนยังไม่ได้มีคำตัดสินมาบอกว่าผลการวินิจฉัยแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะฮะดังนั้นพอยต์แรกคือคุณพิธาตอนนี้ยังไม่มีความผิดนะฮะไม่มีคำสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวด้วยดังนั้นยังปฏิบัติหน้าที่สสต่อได้และผมคิดว่าพรรคก้าวไกลก็คงจะเสนอชื่อคุณพิธาเป็นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการประชุมสภาวันนี้แหละฮะ
ครับ
แล้วก็พอยต์สำคัญต่อมาก็คือช่วงที่ผ่านมาผมเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณพิธาผิดเรื่องถือหุ้นสื่อว่าห้ามเป็นสสเนี่ยจริงๆนายกรัฐมนตรีก็ห้ามถือหุ้นสื่อเหมือนกันเป็นสสเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ตอนแรกก็เลยไม่เคลียร์ว่าเอ๊ะแล้วพรรคก้าวไกลก็บอกว่าคุณพิธาต่อให้หลุดจากสสก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องนายกเมื่อวานฟังคุณพิธาพูดเออเข้าใจละคือกฎหมายเนี่ยบอกว่าห้ามนายกรัฐมนตรีถือหุ้นสื่อแต่คุณ คุณพิธาเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วที่เขาฟ้องว่าเอ่อที่เขาฟ้องเรื่องกกตเรื่องถือ ไอ ที วี เนี่ยคือฟ้องว่ารู้อยู่แล้วตัวเองไม่มีคุณสมบัติแล้วมายื่นสมัครสส
ครับ
ก็คือรู้อยู่แล้วว่าคุณพิธาเนี่ยตัวเองถือหุ้น ไอ ที วี อยู่แต่ว่าเรื่องที่มาหมักสสนะคือแบบจงใจปิดบังซ่อนเร้น
อันนั้นคือเก้าสิบแปดวงเล็บสาม
ใช่ใช่
แล้วมันจะส่งผลกับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวงเล็บหกใช่ไหมพี่
ใช่ฮะแต่แต่ในในแง่แคนดิเดตนายกเนี่ยคุณพิธายังไม่ได้เป็นนายกวันนี้เพราะฉะนั้นก็เรื่องถือหุ้นสื่อก็ยังไม่ได้มี impact กับเรื่องการเป็นนายกนะฮะแล้วก็สุดท้ายคุณพิธาก็เหมือนกับโอนหุ้นออกไปแล้วเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นนายกวันนี้ก็อาจจะไม่ไม่ได้ผิดเรื่องกรณีนี้
อืม
เพราะฉะนั้น ต้องแยกเป็นสองกรณีฮะกรณีเรื่องสสเนี่ยคุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นสสถ้าเกิดศาลมีคำวินิจฉัยว่าผิดจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณพิธาจะเป็นนายกไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการโหวตวันนี้คุณพิธาน่าจะถูกเสนอชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละแล้วก็รอดูผลอีกทีหนึ่งฮะแล้วก็อันนี้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันมันสำคัญคือถ้าถ้าวินิจฉัยว่าปิดบังซ่อนเร้นจริงรู้ว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติจริงเนี่ยแล้วมาสมัครสสเนี่ยอาจจะมีโทษจำคุกไอ้โทษจำคุกเนี่ยสำคัญคือต่อให้ตอนนี้ไม่ได้ถือหุ้นสื่อแล้วเป็นนายกเคลียร์แล้วแต่ถ้าโดนโทษจำคุกก็ต้องหลุดจากตำแหน่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ฟังดูแล้วก็ดูจะเหมือนมีมีอุปสรรคหลายอย่างนะฮะที่จะทำให้คุณพิธาเนี่ยไม่ได้เป็นนายก
ครับผมแปลว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่าแล้วเมื่อไหร่จะรู้ครับเมื่อไหร่รัฐศาลรัฐธรรมนูญจะฟันออกมาครับ
อันเนี้ยตอบตอบยากคือศาลคงประชุมเรื่อยๆฮะแล้วก็น่าจะมีการมีการรับรับเรื่องนี้ค่อนข้างแน่แหละแล้วก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาในอีกผมก็ไม่รู้ครับว่าว่าเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่าการ ประชุมสภาในวันนี้เพราะว่าถ้าการประชุมสภาแล้วคุณพิธาไม่ได้ผมว่ามันมันก็จบอยู่ดีเหมือนกันเพราะว่าเอาจริง สิ่งพวกนี้มันสำคัญตรงที่ว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่าและก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่าถ้าเกิดวันนี้โหวตแล้วแบบไม่ได้เงี้ยผมก็ว่า คุณพิธาสมมติผ่านไปหนึ่งเดือนบอกว่าเอ้ยคุณพิธาผิดนะเป็นสสไม่ได้คุณพิธาก็หลุดจากจากสสไปแล้วก็คนพรรคก้าวไกลก็ยังอยู่คนก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้มี impact อะไรมากนักแต่อีกอันหนึ่งที่ที่เป็นอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะส่งผล กว้างขวางกว่าก็คือเรื่องกรณีล้มล้างการปกครองฮะเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาว่ามีคนมาร้องว่าการหาเสียงที่จะแก้มหนึ่งสองเนี่ยผิดมสี่สิบเก้า มสี่สิบเก้าคือบุคคลจะใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่ได้คนก็เลยแบบคนที่ยื่นฟ้องเลยก็เลยตีความว่าเอ๊ะคุณไปแก้มหนึ่งสองเนี่ยผิดมสี่สิบเก้าหรือเปล่าคุณล้มล้างการปกครองหรือเปล่าซึ่งศาลบอกว่าอ่ะฉันจะรับเรื่องนี้ไว้พิจารณา
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็จะบอกก็เมื่อวานคำเอ่อคำแถลงบอกได้ว่าให้ผู้ถูกร้องก็คือคุณพิธาพรรคก้าวไกลเนี่ยชี้แจงข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวันนะแล้วก็จะมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็มีคนก็ไปพูดไปต่อขนาดว่าถ้าไปโหวตให้ก้าวไกลไปโหวตให้นั่นแปลว่าคุณสนับสนุนเรื่องนี้ก็อาจจะผิดไปด้วยแล้วถ้าเกิดสุดท้ายก้าวไกลผิดโดนยุบพรรคพรรคอื่นจะต้องโดนยุบพรรคเลยด้วยไปด้วยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมคิดว่าเคสเนี้ยมีอาจจะมี impact มากกว่าเคสคุณพิธาข้างบนเพราะคุณพิธาแค่เป็นเหตุผลส่วนตัวแค่คุณพิธาแล้วคุณพิธาหลุดไปก็พรรคก้าวไกลก็ยังอยู่แต่เคสเนี้ยเผลอๆอาจจะโดนยุบพรรคแล้วไปทั้งพรรคเลยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องต้องลองรอดูต่อไปแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นวันนี้ต่อเนี่ยไอ้รูปเนี้ยผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนวันจันทร์ใช่ไหมฮะ ว่าก่อนวันที่สิบสามเน้นเน้นเก็บเงินสดวันนี้วันที่สิบสามแล้วคำถามสำคัญคือคุณพิธาได้เป็นนายกหรือไม่เนี่ยผมคิดว่าณตรงนี้โอกาสที่จะได้เป็นนายกเนี่ยผมว่าน่าจะน้อยมากแล้วฮะน่าจะน้อยน้อยเลยอะ เพราะฉะนั้นไอ้ซื้อหุ้นไม่เกี่ยวกับเนี่ยพรรคพรรคเอ่อพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่อาจจะไม่ค่อย valid ละก็คืออาจจะไม่ต้องเราอาจจะไม่ต้องไม่ต้องดูเรื่องเรื่อง point นี้ละ
ครับ
ฮะทีนี้ประเด็นสำคัญคือถ้าวันนี้คุณพิธาโหวตแล้วไม่ได้เป็นนายกอะไรจะเกิดขึ้นต่อเราคิดว่าคงจะมีการประท้วงแหละซึ่งเมื่อวานเราก็เห็นแล้วว่ามีการประท้วงในหลายพื้นที่นะฮะถ้าประท้วงเล็กน้อยก็เซ็ตก็อาจจะผันผวนน้อยแต่ถ้าประท้วงมากเซ็ตก็อาจจะผันผวนมากอันนี้ก็อาจจะตอบยากนะว่าการประท้วงมันจะเป็นเป็นอะไรเท่าไหร่ซึ่งผมว่าเมื่อวานอาจจะตอบอะไรไม่ได้หรอกผมว่าต้องดูรอดูวันนี้เป็นหลักนะฮะเพราะว่าเหมือนกับเขาก็จะมีนัดชุมนุมนัดรวมกันใส่เสื้อส้มแล้วก็ไปกดดันที่สภานะฮะแต่สุดท้ายบชน.ก็บอกแล้วว่าห้ามชุมนุมนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการถ้าคงคนที่ไปชุมนุมคงคงอยากไปชุมนุมแหละแต่ว่า พอบชน.ประกาศว่าห้ามชุมนุมก็แปลว่าเขาเขาอาจจะได้รับอนุญาตในการที่จะแบบสลายการชุมนุมหรือนู่นนี่นั่นนะฮะเพราะฉะนั้นความวุ่นวายก็อาจจะมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อวานนะฮะ
ครับ
อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเอ่อช่วงนี้มันตอบยากว่าสิ่งที่ไอ้ความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยมันจะจบเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยก็น่าสักเดือนหนึ่งก็น่าจะมันมันควรจะจบ ไม่ว่าเอ่อก็ที่หลายคนพูดกันว่าอ่ะถ้าก้าวไกลไม่ได้อาจจะยอมให้เพื่อไทยขึ้นมาตั้งบ้างแล้วถ้าเพื่อไทยสามารถหาเสียงสนับสนุนทั้งจากพรรคร่วมแปดพรรคที่ที่ตกลงกันหรืออาจจะพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือภูมิใจไทยเนี่ยฮะก็อาจจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยประสบความสำเร็จได้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ความไม่แน่นอนทางการเมืองก็จะหายไปแล้วก็หุ้นก็น่าจะ
ครับ
rebound นะฮะในกรณีนั้นเนี่ยวันที่หุ้น rebound เนี่ยผมว่าพวก domestic play พวกธนาคารค้าปลีกท่องเที่ยวเนี่ยแล้วก็รวมถึงพลังงานด้วยเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้มีนโยบายที่จะ target พวกพลังงานอะไรเงี้ยครับเหมือนเหมือนพรรคก้าวไกลเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อไทยขึ้นมานำซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเกิดเพื่อไทยขึ้นมานำนะก้าวไกลอาจจะไม่ได้อยู่ในในพรรคร่วมรัฐบาลณวันนั้นด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้น policy ที่ก้าวไกลบอกจะจะเอ่อจะปฏิรูปพวกพลังงานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำหรือทำในสเกลที่มันไม่ได้เข้มข้นมากนะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นน่าจะ
ครับ
rebound ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น ช่วงหนึ่งเดือนต่อจากนี้ฮะสมมติว่าถ้าเกิดความวุ่นวายมันอยู่ในช่วงหนึ่งเดือนฮะเซ็ตน่าจะผันผวนเงินสดที่เก็บไว้ก่อนวันที่สิบสามเนี่ยฮะน่าเตรียมเข้ามาซื้อหุ้นหุ้นพื้นฐานดีหุ้นปันผลสูงเพราะว่าถ้าหุ้นยิ่งลงก็อาจจะเป็นโอกาสในการซื้อสำหรับคนที่แบบถือเพื่อออมหุ้นเพื่อจะเก็บหาหุ้นปันผลในระยะยาวๆนะครับรวมถึงถ้าเกิดจะเล่นในแง่เอ่อ rebound cap เอ่อ capital gain ระยะสั้นเนี่ยผมว่าเอ่อพลังงานหรือ utility ก็อาจจะดูน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมามันลงไปเยอะเพราะว่าจากนโยบายของพรรคก้าวไกลแต่ถ้าก้าวไกลเขาไม่ได้อยู่ในเฟรมไม่ได้อยู่ในรัฐบาลเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าพวกนี้ก็น่าจะ rebound ขึ้นมาได้นะฮะ
ครับพี่โฟขอเดี๋ยวทักทายแชทนิดนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมทุกคนเลยนะครับ แล้วก็มีคำถามครับ
ฮะ
หากวันที่ สิบสาม ไม่สามารถโหวตนายกได้ วันที่ สิบเก้า สามารถเสนอคุณพิธาขึ้นไปโหวตซ้ำอีกครั้งได้ไหมครับ
จริงๆไม่มีไม่ในรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนห้ามว่าห้ามส่งคนเดิมเพราะฉะนั้นก็คงได้ฮะแต่ผมคิดว่าก็ต้องรอดูว่าท่าทีของพรรคก้าวไกลจะเป็นยังไง วันนี้นอกจาก ฟังว่าคุณพิธาจะโหวตได้หรือไม่ได้ซึ่งตามข่าวเนี่ยเหมือนจะโหวตเนี่ยกว่าเราจะรู้ผลน่าจะหลังตลาดปิดไปแล้วนะฮะคือ ห้าโมงเนี่ยน่าจะเริ่มโหวตแต่กว่าจะโหวตสดผมว่าอาจจะใช้เวลาสักชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น เย็นๆนะฮะหกโมงอะไรเงี้ยฮะกว่าเราจะรู้ผลว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่านอกจากว่าจะได้เป็นและไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยผมว่าเสียงก็สำคัญสมมุติว่า พรรคร่วมแปดพรรคเนี่ยเขามีสามร้อยสิบสองใช่ไหมซึ่งผมว่าสามร้อยสิบสองคงโหวตให้คุณพิธาหมดแหละ ถ้าถ้าสวที่มาโหวตเนี่ยเกิดมาโหวตแค่แบบสิบคนเงี้ยเพราะฉะนั้นยังขาดอีกห้าสิบคนเนี่ยผมว่าก้าวไกลคงคิดแล้วว่ามันคงยากละในการที่จะหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมแต่ถ้าเกิดสวมาโหวตสมมติสี่สิบคนขาดเสียงแค่ยี่สิบคนอย่างเงี้ยผมว่าก้าวไกลจะคิดว่าเอ้ยยังมีโอกาสเพราะว่าอาจจะแบบยี่สิบคนมันอาจจะไม่ยากไปดึงใครไป convince ใครเพิ่มเติมเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะแบบไม่ได้ดูยากขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวต้องดูเสียงวันนี้
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าไม่ขาดมากเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าวีคหน้าเนี่ยพรรคก้าวไกลอาจจะลองเสนอชื่อคุณพิธาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงระหว่างหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะไปตามล็อบบี้ว่าเชิญมาโหวตให้กับฉันหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเสียงก็ก็เป็นอะไรที่ที่สำคัญเหมือนกันแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดสมมติสสเออถ้าเกิดสวเอ่อมาโหวตแค่สิบคนเนี่ยผมว่าอาทิตย์หน้าก้าวไกลอาจจะเผื่ออาจจะยอมแพ้ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะฮะแล้วก็รวมรวมถึงพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเนี่ยมีข่าวเหมือนกันว่า พรรคร่วมรัฐบาลเดิมอาจจะเสนอคนอื่นขึ้นมาเป็นเป็นคู่แข่ง ซึ่งเอาจริงคู่แข่งเนี่ยอาจเขารู้แล้วก็ก็คงไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ประเด็นคือถ้าเสนอคนอื่นขึ้นมาแล้วเกิดมีพรรคร่วมแปดพรรคเนี่ยเกิดมีเสียงมันไม่ครบสามร้อยสองแบบ สองสาม คนไปโหวตได้ฝั่งเนี้ย
อืม
ผมว่ามันยิ่งจะเป็นสัญญาณให้แบบว่าโอกาสที่ก้าวไกลอาจจะแบบตั้งรัฐบาลไม่ได้มันจะยิ่งสูงมากขึ้นไปอีกนะเพราะว่าแค่ แค่แค่ขาดไปหนึ่งหรือสองเสียงเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณแล้วว่ามันมีความไม่เป็นเอกภาพในพรรคร่วมรัฐบาลอยู่นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเราต้องจับตาดูเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ แล้วก็มีถามธนาคารค้าปลีกท่องเที่ยวที่แนะนำมีหุ้นตัวไหนเป็นชื่อหุ้นนะฮะ
เอ่อธนาคารผมชอบ เอส ซี บี ชอบ บี บี แอล ค้าปลีกผมชอบ ซี พี โอ แล้วก็จริงๆ แมคโครราคานี้ก็ก็ดูน่าสนใจแล้วก็ ซี อาร์ ซี ก็ ก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แพงมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็อาจจะเป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะถ้าเลือกหนึ่งตัวผมชอบ ซี พี ออ มากกว่า ตัวท่องเที่ยวเนี่ยผมชอบมิ้น CENTEL อาจจะดูอาจจะดูราคาตึงไปนิดหนึ่ง valuation ตึงไปนิดหนึ่งผมแต่มิ้นเนี่ยราคาไม่ได้ตึงมากเพราะว่ามิ้นเขามีต่างประเทศด้วยและต่างประเทศช่วงที่ผ่านมายังไม่ได้ดีมากนัก หนึ่ง คิว ก็เป็น low season เพราะฉะนั้นสองของ สอง คิว เนี่ยก็น่าจะแบบค่อยๆฟื้นขึ้นมาได้นะฮะ
ครับ อันนี้เผื่อท่านใดยังไม่ทราบนะครับ ตัว แมคโคร เปลี่ยนชื่อเป็น ซีพี Extra และซี
อ่าซี พี อ่าซีพีเอ็กซ์อ่าโทษทีใช่ใช่ใช่ฮะ
พีเอเอ็กซ์ ทีนะครับผม